ก็มาเก็บผักกันต่อครับ นี่ ครับ ครับเก็บ ไก่เข้าสวนครับ นี่ครับ ปี๊บปี๊บ ปี๊บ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  ปี๊บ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  นี่ครับ เป็ดมี12ตัวครับ ปี๊บปี๊บ ปี๊บปี๊บมานี่เร็ว ปี๊บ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  มากินข้าวมา หาผักมาให้วันเนี้ย อ่ะ ปี๊บปี๊บเอา นี่ครับ ผักที่มันแก่เขาก็เอามา พวกนี้ครับ ตัวข้างนอกก็ได้กินเนาะ ไก่ก็กิน กินไม่ทันก็มีตัวกินครับเนี่ยอึ๊บ ฮะ ปี๊บปี๊บอ่ะ กินแล้ว กินไหม ปี๊บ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  ปี๊บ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  ปี๊บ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  นี่ครับ ชีวิตประจำวันก็จะประมาณนี้ครับรดน้ำผักเอา ผักมาให้เป็ดครับ อันนี้เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวน้อยๆนะครับตัว ซื้อมาตัว40 บาท ตัวเล็กครับ นี่เริ่มโตละ ขังเพราะว่า หมาเยอะนะครับหมาหลาย มันกัดนะครับหมากัดนะครับ ก็เลยขังไว้ก่อนเดี๋ยวฤดูฝนค่อยปล่อยนะครับให้โตเต็มที่ก่อนเดี๋ยวอันนี้เริ่มโตแล้วครับ เอามาเลี้ยงได้2 เดือนกว่าแล้วครับ แต่ว่าเป็ดเนี่ยน่าจะอายุ3 เดือนกว่าแล้ว เพราะว่าเขาเลี้ยงที่บ้านเขาตัว อันนี้ครับเดือนหนึ่งครับเริ่มทำไก่หน่อยก็เอามาเลี้ยงครับ เอา บ่กวนละ เพิ่นก็สิกินจังซี่แหละครับ กินมันมื้อกินแล้วเล่นน้ำครับสกปรกเด้ หนาวลมหนาวก็เล่นน้ำคือเก่า แต่ห้องปิ๊บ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 นี่จ้องเลยแหละ เวลาบ่มีหยังกินอ่ะ ปิ๊บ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  งงงง งง ครับก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับ เดือนหรือ2 เดือนอีกสักเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเดือนเมษาพฤษภาฝนตกก็สิเริ่มปล่อยแล้วครับตอนนี้ก็ให้เพิ่นอยู่ในนี่ก่อนก็สิมีไก่ไข่พร้อมนะครับไก่ไข่มีอยู่4 ตัว 5 ตัวมันตายไปตัวหนึ่งครับ นั่นก็สิเป็นสวนผักข้างบ้านเราก็สิเอาผักไปปลูกครับอันนี้ก็เหลืออยู่นี่ เหลือผักที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้ กับไอ้ถั่วฝักยาวเราก็จะไปปลูกไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะถึงฤดูฝนแล้วเพราะว่าถั่วฝักยาวมันจะประมาณ2 เดือนกว่า3 เดือนนะครับกว่าจะได้กินหน่วย2 เดือนกว่านะครับ อีกเดือนหนึ่งเดี๋ยว เราต้องไถหุดหน้าล่ะครับก็เลยต้อง เอาง่ายขึ้นมาปลูกแน่ครับเนาะปิ๊บปิ๊บเนาะ ไปแล้วนะปิ๊บปิ๊บนะ ไปแล้วนะ ได้ยินไหม มันก็จะประมาณนี้แหละครับกินเมื่อมือกินแล้วเล่นน้ำกินแล้วเล่นน้ำครับเลี้ยง ผักก็มื้อวานก็เอามาให้2 รอบเช้า2 กำแลง2 กำครับ ผักที่เรากินบ่ทันนะครับ ก็สิได้เป็นอาหารเพิ่นนี่แหละ เนาะปิ๊บปิ๊บเนาะ ปิ๊บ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  จ้องหน้าจ้องหน้า แน่แน่แน่ไม่เอา นี่ครับตัวจะมาลอยกิน นะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ